มีสองร้อยบาท ช่วยแนะนำอาหารที่อร่อยที่สุดให้หน่อยครับ จะได้กินอะไรนะ อันนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นข้าวปลาแกะ อันนี้ห่อหมกทะเลย่างครับ อันนี้แกงเขียวหวานไก่ครับ
ขนมจีน
ครับผม
ผักเยอะๆครับ ผมชอบมะระกะหล่ำปีแตงกวาภาษาญี่ปุ่นคิวริเย้สองร้อยบาทเยอะมากครับจะกินแล้วนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมากโอ้ อืม อร่อยจังเลยต่อไปอันนี้ อืม อร่อย ต่อไปแกงเขียวหวาน อร่อย เอ้ยมันนิดหน่อยครับ ต่อไปขนมจีนครับสามสองหนึ่งเจ็ด ว้าวこれこれこれอืมอร่อยชอบขนมจีนครับ เพกำลังบอดีครับ คำสุดท้ายสามสองหนึ่ง อร่อยอาหารไทยสุดยอดกินหมดแล้วบอกเลยว่าเต็มมากครับกินหมดแล้วครับ อิ่มมากครับ อร่อยจริงๆครับ <laughs> ขอบคุณครับありがとうขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย thank you.